บรรดาท่านบิสุสมณเณรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้ที่พูดนี่เป็นวันที่22กุมภาพันธ์2527ผมก็อยู่ในเกร์ป่วยไข้ไม่สบายมากวันนี้ไข้กินหนักในแพทย์ประสิทธิ์มาจากกรุงเทพให้น้ำเกลือแล้วให้ยาไข้ ็อาการดีขึ้นบ้างตามสมควรแต่ว่าเสมหะยังจัดการกับคอมากอยู่แต่ว่าการป่วยไข้ไม่สบายของผมผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายในเมื่อร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยร่างกายมันจะตายก็เชิญตายแต่สำหรับผมคือจิตใจ จะไม่ยอมป่วยกับร่างกายจะไม่ยอมตายกับร่างกายทั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าผมจำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าได้ท่านบอกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมันเป็นกระสอบของสุกปรกที่เราเอาศัยมันอยู่ ดนั้นในฐานะที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำอย่างนี้ผมก็พยายามจำแต่ก็จำเท่าที่พอจะปฏิบัติได้ขอท่าน,านหลายพึงกำเนึงที่งวาจาเวลานี้นักบวทเลวทางวาจามีมากแต่ความจริงวาจาก,ก็ดีกายก็ดีมาจากใจ ที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่ามนโนปุพังคมาธรรมามนโนเศรษฐามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหคนหน้ามีใจประเสริฐสุดสําเร็จตยใจถ้าใจเลววาจาก็เลวกายก็เลวถ้าใจดีวาจาก็ดีกายก็ดี ฉะนนั้นการพูดปร่อยๆอ,อย่างคนไร้ศินห้าไร้กรมบทิบจงอย่ามีตดบรรดาท่านทั้งหลายเพราะกรรมใหญ่ที่เป็นอุสลนสนุนี้จะพาท่านลงอบายภูมิโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกมลของจิตพยายามละตันหาให้มากไม่มีความรู้สึกอยู่ว่ากายนี้มันจะทรงอยู่ได้ไม่นาน มันพังเมื่อไรแล้วก็ทิ้งมันเมื่อนั้นสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่เราก็อยู่กับมันไม่นานเมื่อร่างกายพังเราก็เลิกจากมันไม่มีใครถือสิทธิ์ต่อไปได้กําลังใจได้สะอาดถ้าไปบุ้นบายกับทรัพย์สินที่ไร้ความดีความดีทรัพย์สินต่างๆไม่มีอะไรความดีไม่มีความดีจริงๆมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราจะไปมีความสุขเมื่อตายแล้วต้าหวงมันนิดหนึ่งเราอาจจะต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้นี่หมายถึงว่าความดีเรามีมากนะแต่ว่ากำลังใจกังวลน,นิดหนึ่งเมื่อก่อนจะตายอาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้หรือว่าถ้ากังวลมากเกินไปก็จะต้องลงนรกวันนี้ผมยะนํานำตัวอย่าง พระที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสัต์ติริชานคือเป็นเลนอย่าลืมว่าคำพูดทุกคำที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ความสามารถของผมเป็นความดีของสมเด็จพระสัมมาทัตทธเจ้าที่ให้ไว้แล้วผมก็คงดีไม่เท่าผมพูดผมก็ดีแค่ตัวของผมเท่าที่ผมจะทำความดีได้ แต่ว่าอย่าเอาเสียงไปเห่าใครเขาก็แล้วกันถ้าหาว่าเราแต่งกายเป็นพระแล้วก็ชอบเห่ามันจะกลายเป็นสุน,นัขพิเศษที่ต้องลงเอเวจีมหานรกไปเรื่องราวในพระธรรมบทาที่เจ็ดท่านบอกว่าเรื่องพระติสสะเทระ ความจริงในต,ตอนนี้ท่านกล่าวว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบพิสุองค์หนึ่งชื่อว่ติดสะรัตะธรรมเทศสนานี้ว่าอายะสาวะมลังสมุทถสมุท t ยะเป็นตนใจความในเนื้ความก็มีว่าตามที่พระอนุนท่านกล่าว ท่านบอกว่าที่ได้สดับมาแล้วอย่างนี้เอกังสมัยอย่างพระกวาสมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าได้ตรัดมาแล้วอย่างนี้ว่ากุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งเข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาแล้วท่านผู้นี้มีชื่อว่าติสะเทระคำว่าเทระนี่ถ้าหากว่ามีอายุมีรรษาไม่ถึงสิบ ก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าถ้าไม่เป็นพระรหันอย่างน้อยก็จะต้องเป็นพระโสดาบันทศกิทา,าคามีไม่อย่างนั้นคำว่าเทระจะเกิดขึ้นได้ยากจะต้องถึงมีบัญชาถึงสิบไดะกล่าวว่าในการต่อมาพระติสเทระองค์นั้นเข้าไปจำบรรศาในมิหารชนบท ไอว <the> ิหารนี่เข้แปลว่าที่อยู่นะไม่ต้องไปก่อไปอิดเป็นปูนเสมอไปเข้าไปอยู่ในที่อยู่ในกุฏิตามต่างๆที่เขาปลูกไว้ตามชาวบ้านต่างๆในเมืองเล็กๆในตะบลต่างๆชนบทท่านได้ผ้าสาดกเนื้อหยาบๆมาหนึ่งผืนประมาณยาวประมาณ8ศอกเมื่อจำพรรษาแล้วแล้วก็ประวรณนาพรรษาคือออกพรรษาแล้ว ท่านก็นำผ้าผืนนั้นไปไปที่บ้านบ้านพี่สาวของท่านแล้วก็ไปวางไว้ใกล้ๆกับที่พี่สาวนั่งสำหรับพี่สาวของท่านก็มีคนเป็นความหวังดีรักน้องมากแล้ว็แลก็เคารพในความเป็นพระพี่สาวมองดูผ้าผืนนั้นแล้วก็คิดว่าผ้าสาดกผืนนี้ไม่สมควรแก่น้องชายของเรา ว่าเนื้อมันหยาบมากน้องชายของเราซึ่งเป็นพระเป็นคนมีความประพฤติดีประพฤติชอบเมื่อเป็นพระไหว้ก็ดีเป็นพระก็ดีคือว่าบวชอยู่ก็ไม่เสียผ้าเหลืองถ้าจะศึกก็ไม่เปลี่ยงผนหลายคือไม่เลวคิดว่าจะทําทให้มันดีไปกว่านั้นจึงเอาตัวไกลมาตัดผ้าเสร็จหมดเอาดักมีดคมๆม,ม,มาตัดผ้า ทําให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญตต่ตามแต่จะได้แล้วก็นําไปโขลกในครก,ครกแล้วก็สางออกมาดีดกรอปัน่นทําให้เป็นได้ละเอียดเส้นเล็กๆมีความเหนียวแล้วก็ทอเป็นผ้าสาดกทอทอเป็นผ้าเต็มผืน นิ่นแบอกว่าพระเถระเตรียมจะตัดจีวรเวลานั้นเขาไม่มีจีวรเป็นรูปที่ว่าการจีวรตามไิ่ไหนพอได้ผ้ามาก็เย็บปฏิปติตอที่ผ้าประสะกุลคือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว <c oughs> ผ้าที่มีความกว้างคืบ,คบ,คบยาวคืบขึ้นไปถือว่าเป็นผ้าสําคัญของพระเรียกว่าจีวร มันได้มาแล้วก็มาเก็บเก็บเก็บไว้แล้วพอผืออนก็เย็บปฏิปต่อห่มจีวรสมัยโน้นนะท่านนั้นหลายฟังแนละ้วก็จำไ้ด้วยอย่าสํารวยให้มากนะอย่าเก็บความเลวคือความสํารวยมาสะสมไว้ในใจดูตัวอย่างพระในสมัยพระพุทธเจา้านั้นฝ่ายพระเถระคือพระติสสะก็จัดแจงเอาได้เอาเข็มมา แล้วก็นิมนพิสุนุ่มและสมเณรผู้ทําจีวรให้ประชุมกันแล้วหมายความที่ทําจีวรเป็นจะมาช่วยกันเย็บช่วยกันตัดช่วยกันทแล้วไปนึกจึงได้ไปยังบ้านของพี่สาวนี่นก็บอกพูดว่าพี่ผ้าสานดกอาอตมาเน่ะอยู่ที่ไหนอาตมาจะมาขอผ้าสานโดก,กไปทําจีวร สำหรับพี่สาวก็นำผ้าสาดกยาวประมาณเก้อกมาวางไว้ใกล้มือของท่านปล่ยท่านติดสพุ่นน้องชายถ้าเป็นพระดีมากนี่ต้องจำเจริยานี้นะครับญาติโยมพูทธบริษัทก็ไม่กันฟังแล้วก็จำเจริยาของพระดีไว้แล้วไปดูพระถ้าพระองค์ไหนมันเลวกว่านี้งจงอย่าให้ข้าวมันกิน ที่ใช้ศัพท์อย่างนี้ก็เพราะมันเร็วและที่เร็วมีมากเหลือเกิน <c oughs> แต่ที่ดีก็ไม่มากตามโบราณนั้นบอกว่านักบทชั่วก็มีนักบทด,ดีก็มากนักบทชั่วหายากนักบเทเร็วถมไปไอปากเพอล่อยที่พูดมาในเรื่องก่อน,อนจำไว้บัดนี้ว่ามันเร็วขนาดหนักเร็วกว่าคนที่รักษาศีนห้าไม่ควรครบ ท่านรับผ้า้าดกมาพิจารณาแล้วพูดว่าพี่ผ้าสาดกของฉันเนี่ยเนื้อมันหยาบแล้วก็ยาวประมาณแปดอกสำหรับผ้าผืนนี้เนื้อละเอียดมากก็มันยาวประมาณเก้าอกผ้านี้มันไม่ใช่ผ้าของฉันนี่เป็นผ้าสาดกของพี่นี่ฉันเอาไปไม่ได้หรอกผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของฉันเขาไม่ถวายหวมา มันผิดเรื่องผิดราวมันจะเป็นตันหานี่ถ้าละเอียดมากน่ารักพี่สาก็บอกว่าผ้าผืนสาดกผืนนี้เป็นผ้าของคุณไม่ใช่ผ้าของฉันแต่ว่าที่มันยาวออกไปเนื้อละเอียดลงไปเพราะฉันไม่โคลกมาตำมารีดมากรอมาทอใหม่มันก็ขยายเนื้อไปเป็นผ้าเนื้อดีในที่สุดพระ ติดสัท่านก็รับมาทําจีวรในวารานเริ่มทําจีวรกรรมก็เย็บจีวรน่ะตัดแล้วก็เย็บเป็นกระทงของชาวนามาคตตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเห็นว่าจีวรเขาตัดผ้าพื้นใหญ่ๆเข้ามาตัดเป็นตอนตอนเขเย็บเป็นตอนตอนพอจีวรครั้งแรกพระพุทธเจ้าตัดให้ทําอย่างคันนายของชาวมาคต ท่านบอกว่าลำดับนั้นพี่สาของท่านจัดแจงวัตถุมียาคูคือข้าวต้มพัดอาหารอาหารพระเป็นต้นให้พัตตะพัตระตัวนี้อาหารเพื่อจะทำประโยชน์แก่บรรดาวิสุทธิสมณเณรผู้ทำจีวรของพระน้องชายคือพระติสสะก็ในวันทำจีวรท่านบอกในเวลาที่ทำจีวรเสร็จ พี่สาวให้ทำสักการะคือบูชาพระเลี้ยงดูพระถวายพระมากมายเป็นการสนองคนที่ช่วยพระน้องชายของท่านท่านปฏิสสธแลดูจีวรแล้วก็เกิดความเยื่อใหญ่คือความต้องการเห็นว่าผ้ามันเนื้อดีเกิดความรักในจีวรน,นั้นก็แล้วกันคิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะข่มจีวรน,นั้นมันคงจะสวยนะ อย่าลืมนพะระโสดาศีทาคาอย่างชอบสวยแล้วก็พับพาดไว้ที่สายเสดียงสายระเดียงไอ้สายระเดียงที่เป็นสายค้นๆก็พับาตาตาจีวรในคืนวันนั้นเองรายกฎว่าท่านเกิดอาหารไม่ย่อยอาหารไม่สามารถจะย่อยจะย่อยไปได้คือท้องมันอืดเนนะ่ย ท้องอืดมาลมแดกขึ้นมาตีขึ้นมาหนักๆตายตายเวลานั้นทั้งท่านท,ท,ที่จิตยังห่วงจีวออยู่ฟังตอนนี้แล้วก็ใครควรวญนึกถึงเรื่องเก่าให้ดีนะ่ายพี่สาวได้ทราบการมรณภาพแล้วก็ร้องไห้เสียใจใกล้เท้าของพระน้องชายบรรดาผู้วิสูที่ทำจีวรทำชาวมกิกเผาศพเสร็จ คนท่านแล้วจึงได้นำจึงอาจีวรน,นั้นมาสนแสดงแกบสงบอกว่านี่จีวรขอพาพรติสัครับท่านทำเมวานนี้เองมาทันจะห่มตายไปซสแล้วหรือว่าตามธรรมดาถ้าพระอ,องค์ไหนมีลูกสิทธิสมบัติที่มีอยู่เช่นจีวรเป็นต้นสมบัจีวรก็อยู่กับพระท,ที่ที่ไม่รูกสิทธิอุปถากรรมรง แต่ว่าถ้าไม่มีของนั้นตกเป็นของสงฆ์ทั่วไปจึงได้นำาให้เกีสงฆ์บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็มาจัดแจงดูแลทรัพย์สินต่างๆอันเป็นสมบัติคำพระติสระทําจริงก็ไม่มีอะไรมากก็มีบาทมีจีวรมีสังฆติมีของใช้เล็กๆน้อยๆตามชาวบ้านเขาให้เวลาที่พระกําลังหยิบจีวรตัวนั้น ตอนนี้พระติสาะที่ตายไปเวลานั้นจิตไปห่วงจีวรเขานิดเดียวแทนที่ไปเกิดบนสวรรค์ตามกำลังความดีของท่านความจริงท่านมีสิทธิ์ไปเกิดบนชั้นดุสิตตามบาลีก็ไม่ได้บอกว่าพระติสานี่เป็นพระโสดาบานันอสิกธาคามีหรือ,อนาคามีแต่ว่าเป็นเครื่องมินิจฉัยว่าคนที่เป็นจะไปอยู่ชั้นดุสิตได้มีสามพวก คือหนึ่พ,พุทธบิดาพระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าโพสองคือพระโพธิสัตว์มีบารมีเป็นปรม,มัตถมารมีโพธิสาจะต้องเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ประโสูาบังกินไปจึงไปเกิดในชั้นดุสิตได้อันนี้ก็สําหรับพระติสานี่ท่านมีสิทธิ์จะไปชั้นดุสิตบาลีไม่ได้บอกว่าเป็นพระอริยะ แต่ว่ามีความละเอียดอ่อนระมัตตวังแบบนั้นผมถือว่าท่านเป็นพระาอดิยะอริยะแปลผู้มีความบริสุทธิ์หมดจดแม้แต่ผ้ามันโตไปนิดหนึงดีเนื้อดีไปหน่อยท่านยังไม่ยอมรับก็หมายความก็ดีก็พระที่มีความโลภโมโทสันอยากได้อะไรไม่มีการจำกัดใครก็มีความดีอิจฉาทิสียทนไม่ไหว ในรู้ไม่จริงก็เผยออกไปว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้รู้จักมันมาแบบนั้นแบบนี้พระพวกนี้เป็นพระสัตว์นรกเราก็พูดกันตรงไปตรง,ตรงมาจะเกรงใจอะไรกันคนที่หน้าไม่เหมือนพ่อเราเราไม่ต้องเกรงใจถ้าเขาไม่ดีพ่อของเราคือใครคือพระพุทธเจา้า พ่อของเราดีเราเคารพพ่อของเขาคนที่มาทําลายความดีของพ่อเราก็ไม่ควรจะเกรงใจเวลานั้นที่พระไปหยิบจีวรผืนนั้นพันีพระติสระตายจากความเป็นพระจากคนคนไปเกิดเป็นเลนในกลีบของจีวรนั่นคืเข็บจีวรตอนที่พระหยิบแกก็ร้องตะโกนวิ่งไปวิ่งมาในจีวรว่าไอ้โจนไอ้โจนไอ้โจนปล้นจีวรไอ้โจนปล้นจีวรน,นี่ ท่านหลายฟังและจำได้ไหมโกตุฮริกะนึกถึงหมาตายจากคนเป็นหมาเข้าไปในท้องหมา <c oughs> ท่านพระติสสะตายจากคนนึกถึงจีวรเป็นเลนอยู่ในตะเข็บของจีวรอ,องค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้าว่าทับอยู่ในพระมหาวิหารได้ยินเสียงเลนด้องตะโกนอาศัยทีิพโสและทิพกุ แล้วตาเป็นทิ์หูเป็นทิ์ท่านไม่เหมือนพวกเราท่านเป็นทิ์ชัดเพราะอภิญญานเนี่ยครับทิฟจะทิพตรงตรง,ตรงไม่ต้องโลงยานเหมือนเราเราทิฟคุยยานทิพเปโสติยานถ้าตั้งแต่อภิญญาหกไปตาเป็นทิ์หูเป็นทิพจริงจริงคือไม่ต้องใช้ใจโดยเฉพาะพระเจ้ายินเสียงแต่โกนห้องเลน ดินเสียงได้เห็นภาพเปลนวิ่งไปวิ่งมาเชงสั่งพระอานทน์ว่าอ,อนทน์ไปบอกพระเก็บจีวรไว้ก่อนยาแตะต้องตั้งแต่วันนี้ไปเจ็ดวันห้ามแตะต้องด็ดขาดพระอนท์ก็ไปบอกพระพุทธก็เก็บเมื่อถึงวันที่8พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าไปเอาจีวรมาแจกสงได้ผ้ามันดีก็ตัดเป็นชิ้นๆไปแจกกับพระ จะได้ไปเก็บเป็นชิ้นเป็นตอนเก็บไว้เพื่ออาหาผ้ามาสะสมไปจีวรต่อไป <c oughs> ต่อมาบรรดาพิสุสมท่านหลายนั่งไปชมกันว่รรา,ารบเหตุไรองค์สมเด็จประสงค์ทัานจึงได้ทรงห้ามให้พวกเราแตะต้องจีวรน,นั้นถึงเวลาเจ็ดวันแต่วันที่แปดก็ทรงอนุญาตให้เอาจีวรแจกพระได้ต่แจกพระได้ สมเด็จพระจอมไตรทรงเด็จมาณที่นั้นความจริงท่านได้ยินหมดพระปรารบกันอยู่ใกลแสไงไกลความเป็นทิพจิตจำทิพถูความเป็นทิพย์ตา,ตาของท,ขท่านรู้หมดใครขยับก็ะยื่นแม้แต่ใจนึกท่านรู้หมดที่ไปนั่งประทับนั่งแล้วถามพระท่านหลายว่าปรารบเรื่องอะไรพระก็กราบทูลในสงสาบเรื่องการสงสัยืัองจีบอ สมเด็จปปชินวนจรจึงได้มีพระพุทธติกาว่าพิกเวดูก่อนพีสุทั้งหลาย <c oughs> ที่ตถาคตสั่งอย่างนั้นพระวิติศะะตายแล้วควรจะไปสวรรค์อาใสยจิตห่วงจีวรน,นิดเดียวก็ไปเป็นเล่นในกรีบจีวรมีความหงแหนเวลาเธอหยิบจีวรเธอก็วิ่งไปวิ่งมาร้อนตะกนว่าไอ้โจนปล้นจีวรไอ้โจนปล้นจีวรถ้าเธอขัดใจ เลนติสะจะต้องลงนรกเมื่อสิ้นเจ็ดวันแล้วตาถาคตมีความกรุณาจึงให้วางไว้เลนมีอายุแค่เจ็ดวันเวลานี้เลนต้น,นตายไปแล้วกำลังความดีของเลนติสะเป็นปใจใัจจัยเกิดบนชั้นดุสิตบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวา ข้าได้องสมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าขา้าขึ้นชื่อว่าตัณหาคือความอยากนหยาบคายได้เกินสมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงตรัสว่าตัณหานี่ร้กาจนักมันเหมือนกับสนิมเหล็กมันเกาะเหล็กอันไหนเมื่อกินจนเหล็กนั้นพังไปเลยกลอนไปทีดะน้อยดะนน้อย,นนอยตัณหานี่ถ้าเกาะกินใจก็มีสภาพเช่นเดียวกัน มันจะทำลายความดีพิินาศไปผลที่สุดปัดจจัยแห่งตันหาที่ไม่เกิดขึ้นคือกำลังของมันมันก็จะทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะจากนั้นสมเด็จพระผู้มีพระเจ้าจึงตัดเป็นพุทธภาษ,ษ,ษิตว่าสนิมตั้งขึ้นแต่เหล็กขั้นตั้งขึ้นแต่เหล็กแล้วย่อมกัดเหล็กนั่นเองชั้นใดกรรมทั้งหลายของตน ย่อมนำบุคคลผู้มักประพฤติล่วงซึ่งปัญญาชื่อว่าโยธาไปสู่ทุกขติได้เช่นนั้นนี่คติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่แนะนำว่าทุกคนจงพยายามละตัณหาคือไอเราจะละตันหายขาดทีเดียวมันยากแต่มีความเข้าใจคืออยาอยากชั่วอย่าอยากฆ่าเขาจะอยากลักขโมยเขายาอยาก ย่่งคนรักเขาอย่าอยากพูดเสียอย่าอยากพูดเสียคือไม่พูดปดไม่พูดคาหยาบไม่พูดวาจาส่อเสียดนินทาชาวบ้านในปุถุวาจาเลอะเถอะที่ได้ไม่ประโยชน์ไม่รู้จริงอย่าพูดและก็ไม่คิดจะเสพสุราดเมรเป็นต้นได้มีความเข้าใจว่าไอ้ความอยากทรงชีวิตอยู่นะมันเป็นไปไม่ได้ให้เข้าใจตามนั้นชีวิตนี้ไม่ช้าก็ตาย ทรัพสมบัติทั้งหลายที่หามันได้มันก็หมดตายแล้วไม่มีสิทธิ์อย่างโอเกินไปยศถาบรรดาศักดิ์ที่ก็แต่งตั้งให้เขาให้ก็รับเถอะแต่จะไปหลงยศหลงยศจนทั้งนินทาชาวบ้านทั้งๆท,ท,ที่มีความไม่รู้จริงอย่างกับคนที่ก็าบอกว่าไอ้ลิงดํามันบวชกับพ่อปานต่สมัยเด็กเล็กๆมันลิงมื่อพ่อปานยังเรียกไอ้ลิง นี่คนคนนี้ว่าจะไม่ไม่เป็นมุสาวาทโดยหยาบด้วยสแสดงว่าจิตใจเลวแสนเลวที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้กรอคนนั้นนะผมแนะนำพวกท่านว่าท่านจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามจงอย่าเลวแบบนี้คือความเลวแบบนี้ไม่ได้สร้างความดีให้เกิดตัวคนที่ตูกล่าวหาคือเจ้าเลียงดำมันก็ไม่ได้เลวไปด้วย เจ้าเรียงดำมันจะเร็วหรือไม่เร็วถ้ามันทำความดีมันก็ไม่เร็วว่ามันเร็วยังไงมันก็ไม่เร็วถ้าเจ้าเรียงดำมันเร็วจะสันเซินว่ามันดียังไงมันก็ไม่ดีความดีความเร็วของพวกเราหรือเจ้าเรียงดำก็ตามมันจะอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติฉะนั้นขอบันดาท่านพุทธบริษัทฟังไว้กันบายผุมมไว้คืนหนึ่งมีชีวารู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้คิดว่าจะเป็นวันนี้ไปเสมออย่าเลวอย่างคนที่ว่าเมื่อกี้นี้แล้วก็จงมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญารักษาศีลทุสิิขาบทให้สะอาดหมดจดและจิตคิดไม่เสมอว่าถ้าชีวิตนี้ผังเมื่อไรขอไปนิพพานเมือนั้น แล้วก็พยายามกันจัดโลภะความโลภด้จาคานนสติกรรมฐานและการให้ทานกาจัดราคะความรักได้พิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของสุขปลกมีการส่งตัวกาจัดความโกรธได้พรหมิหารสี่ตัดอคติสี่ทิ้งไปการจัดกำจัดความหลงให้ว่าร่างกายมีสภาพจะต้องตายไม่ทรงอยู่แก่ทุกวันป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติของร่างกาย การสุดทรง,งร่างกายเป็นของธรรมดาความตายจะมาถึงเมื่อไรก็ช่างมันเป็นธรรมดาของร่างกายตั้งใจว่าถ้ายังดีมียังมีกำลังอยู่เราจะมีความดีทางกายมีความดีทางวาจาและมีความดีทางใจตามที่พระเจ้าตรัสว่าจงกำจัดความชั่วให้หมดไปลจาก,กจิต คิดแล้วก็ทำแต่ความดีทำจิตใจผ่องใสจเจกินเล็องค์สมเด็จพระบรมโลกปเทศทรงยืนยันว่าทำได้อย่างนี้เพราะพวกเราและท่านทั้งหมดจะพ้นจากความทุกข์อรันดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนบิสุสมเนนทั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและผู้นิพทธส์สมัเณนที่รักทุกท่านสวัสดี